คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้แอดมินก็จะพามาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสี่ตัวนะครับสามตัวบนล่างนะครับผม ในงวดวันพฤหัสที่ยี่สิบห้านะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมครับผมพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องนะครับจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินนะครับเนาะทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมก็มาชมนะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผมว่าแอดมินให้ไปนะครับผมเนาะ ในสูตรวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับเด่นสามนะครับเด่นหกกับสามนะครับผม บนล่างนะครับผมก็เข้านะครับเจ็ดสามไปกลับนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมสูตรนี้นะครับ นะครับก็ทำไปตามตารางนะครับผมพี่น้องก็มีตารางสูตรนะครับเนาะไม่ได้ให้พี่น้องมาชมมั่วๆนะครับผม ก็เป็นสูตรตารางวันหวยออกนะครับแล้วก็ตารางกำลังวันนะครับผม นะครับ มีอยู่ห้าสูตรนะครับผมพี่น้องนะครับ นี่นะครับเนาะก็มาดูเลขในตารางนะครับผมว่างวดนี้นะครับผมมีตัวไหนบ้างนะครับเนาะ ก็ไม่ได้ทำมั่วๆนะครับผมก็ทำไปตามสูตรนะครับผม ครับผมสูตรเด่นงวดนี้นะครับผม มีเลขห้านะครับผมเลขสาม เลขสองกำลังบวกหกนะครับเลขเก้าเลขเจ็ดกำลังบวกศูนย์นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับผม ในงวดวันพฤหัสนะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมสำหรับตารางนะครับเนาะ นะครับสำหรับเลขที่ออกนะครับผมในงวดวันที่ยี่สิบสองนะครับผมก็มีนะครับ เจ็ดสามหนึ่งเก้านะครับผม เลขสี่ตัวนะครับเลขสามตัว สามหนึ่งเก้านะครับเลขสองตัวหนึ่งเก้านะครับ เลขสองตัวล่างนะครับ เจ็ดสามนะครับเลขเด่นเก้านะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมแอดมินก็ได้ตามตารางนะครับผมเนาะ นะครับก็โอเคนะครับก็ได้สามมาอยู่นะครับก็ถือว่าสูตรนี้ ยังแม่นอยู่นะครับ ครับผมมาชมตามต่อนะครับผมสำหรับเลขเด่นสี่ตัวนะครับผม ในงวดวันที่นะครับยี่สิบห้านะครับผมเดือนสามหกสี่นะครับ ชุดเด่นสี่ตัวนะครับผม นี่ครับ หกหกเจ็ดสองนะครับผม เก้าเก้าสามหกนะครับ เจ็ดเก้าสามเจ็ดนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับสำหรับเลขชุดสามตัวนะครับสำหรับตามสูตรตารางนะครับผมแอดมินจะกาเลขเด่นให้นะครับผมนี่นะครับเลขเด่นนะครับเนาะ นี่นะครับผมเลขเด่นนะครับผม เลขเด่นนะครับเลข หก หก เก้าโอ้ขอโทษครับพี่น้องเก้า เก้า สาม หกนะครับแล้วก็ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับผมสำหรับตารางเลขเด่นนะครับผมเนาะ ในงวดวัน ที่ยี่สิบห้านะครับผม นะครับ สำหรับเลขชุดสามตัวนะครับผมก็ เลขที่แอดมินได้วงกลมนะครับผมพี่น้องก็อย่าไปชะล่าใจนะครับผมพี่น้อง มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์ออกนะครับผมตามสูตรคัดตารางนะครับผมพี่น้องนะครับ เลขเด่นสามตัวนะครับผมมีนะครับ นี่นะครับ เก้า เจ็ด สอง นะครับผมแล้วก็เก้า สาม หก เก้า สาม เจ็ดนะครับหนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับผมแล้วแอดมินจะวงกลมไว้ให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเลขเด่นนะครับผม ในงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับยี่สิบห้ามีนานะครับมาดูเด่นสอง สองตัวล่างนะครับผม สองตัวบนนะครับผมพี่น้องเด่นสองตัวบนมีหก เจ็ด สองโอ้ขอโทษไปพี่น้องเจ็ด สอง สาม หก สาม เจ็ดแล้วก็หนึ่ง เก้านะครับผมเดี๋ยวจะกา ไว้ให้พี่น้องนะครับสำหรับเลขเด่นนะครับผม สาม หกกับหนึ่ง เก้านะครับผม นะครับในงวดวันที่ยี่สิบห้านะครับเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม สำหรับชุดสองตัวนะครับสองตัวบนนะครับผมกับสองตัวล่างนะครับผม ครับชมก็มามาชมตามต่อนะครับกับสองตัวล่างนะครับผมลองชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะสองตัวล่างมีหก เจ็ดนะครับผมเก้า สามนะครับผม เก้า เจ็ดนะครับผมแล้วก็ห้า หนึ่งนะครับผมแต่แอดมินจะกาว ไว้ให้นะครับผมสองตัวนะครับตามสูตรนะครับผม หก เจ็ดกับห้า หนึ่งนะครับผมพี่น้องสำหรับเลขชุดสองตัวล่างนะครับผม นะครับ ชุดสองตัวบนก็สาม หกกับหนึ่ง เก้านะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่นะครับยี่สิบห้านะครับผมสูตรนี้ก็โอเคนะครับผมเข้ามาแล้วก็หลายงวดอยู่นะครับผม นี่ครับเด่นสามนะครับเป็นเลขไม่หลายตัวนะครับแอดมินก็บอกให้วิ่งลูดนะครับผม ก็ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมมันเป็นสูตร เป็นเป็นสูตรคำนวณนะครับ ก็เจาะจงมาให้นะครับผม บางทีนะครับ ตัวที่แอดมินกาวงกลมให้นะครับมันจะมาออกตัวนี้ก็ได้นะครับผมเนาะนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผมพี่น้องมันไม่เจาะจงว่าเฉพาะ ที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับผมนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมแล้วก็มีสิทธิ์เข้านะครับผมกับตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผมพี่น้องชมอย่างมีสตินะครับผมพี่น้องแอดมินก็ เอามานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ตามนะครับผมพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมแอดมินไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ นะครับนำมาให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องเพื่อความได้ลุ้นนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับงวดเมื่อที่แล้วนะครับผมงวดก่อนก็ออกหกหกเจ็ดสองก็เข้าเจ็ดสองอยู่นะครับผมงวดก่อนก็ทิ้งสองไว้ให้อยู่นะครับ ก็ถือว่าสูตรเขาก็โอเคนะครับผมงวดก่อนนะครับ หกหกเจ็ดสองทิ้งสามกับสองกับหกไว้ให้อยู่นะครับตามตามสูตรนะครับนี่เห็นไหมครับหกสามสองแปดห้าเจ็ดนะครับมันเป็นสูตรตามตารางนะครับผมพี่น้องก็ทำไปตามตารางให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบที่แอดมินกาให้นะครับก็สามารถนี่ครับ จับได้เลยนะครับกับเลขในตารางนะครับ ตารางสูตรนะครับผมนี่นะครับ แอดมินก็ เขียนมาไว้ให้แล้วนะครับสูตรตามตารางสำหรับที่พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบที่แอดมินทำตามสูตรให้นะครับผม นะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก่อนจะออกไปนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมที่สำคัญนะครับผมเพื่อนใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม จากทางช่องคิมนำโชคพารวยนะครับผม นะครับก่อนใครนะครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าแอดมินพูดผิดประการใดนะครับผมเนาะ ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ ถ้าตัวหนังสือเล็กหรือใหญ่เกินไปนะครับผมก็คอมเมนต์พูดจาคุยมากันได้นะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินจะได้ปรับปรุงนะครับผม นะครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม แอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับผมมีความสุขนะครับผมโชคดีกันทุกท่านนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าแอดมินนะครับจะได้ชุดตัวไหนมาให้พี่น้องได้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ